โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้มาอยู่กับผม STRIKLA SK กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา มาทำอะไรกันวะ นั่นดีเราอยู่ใน map ไหนกัน YouTuber Simulator นั่นเองเป็น beta อยู่ เอวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเบื้องต้นนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เล่นได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ผู้ติดตามผมก็มีอยู่ สิบสอง ล้านนะครับผมส่วนยอดวิวก็พันล้านนะครับ มางั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นเบื้องต้นกันเลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะผมให้ทุกคนแบบอะไรอะเปิดมาทุกคนจะมีแบบกล้องเป็นของตัวเองนะผมจะแบบเนี่ยครับ อันนี้คือหน้าต่างกล้องเริ่มต้นเนี่ยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ากล้องมันซื้อได้ที่ไหนกัน อ่าไป let's go เนี่ยผมอันนี้คือกล้องเริ่มต้นนะผมเดี๋ยวผมจะใช้ดูนะ นี่ครับ อันนี้คือกล้องเริ่มต้นนะครับผมซึ่งแบบนี้มันสามารถ auto click ได้ครับผมขออนุญาต auto click นี่ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ ยิ่งเรากดตัวเลขนะครับ มันจะมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมขอใช้เป็นกล้องสุดท้าย แล้วผมก็จะมารีวิวคอมนะครับผมอันนี้ก็คือคอมเริ่มต้นแล้วก็ไล่ไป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 เรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ ทำแบบของ YouTuber Simulator นะครับผมโอเคครับอันนี้ก็คือคอมที่ แพงที่สุดแล้วผมก็คือราคาสองร้อยล้านเนี่ยนะครับ อันนี้แพงมากๆนะ เดี๋ยวเรารอเขาอัปเดตก่อนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นกล้องที่ผมใช้ปัจจุบัน อันนี้ก็คือห้องของผมนะครับผมอันนี้จะเป็นห้องของผมนะครับ นี่ก็จะมีโต๊ะสามเครื่องนะครับผม แล้วก็จะมีทางเข้าเป็นตู้อย่างนี้นะครับ และนี่ก็คือคอมที่แรงที่สุดของผมนะครับ แล้วก็เก้าอี้สุดหรูนะครับ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แล้วเราก็สามารถตัดต่อได้ครับ กด auto click แล้วก็นี่ไปเลย นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้เงินผมก็มีอยู่เจ็ดร้อยล้านนะครับ พอพูดเร็วทำเร็วก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่า เมื่อกี้น้องเข้ามา เอ้ย เอาไม้ เมื่อกี้น้องเข้ามาอยู่อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ครับน้องชายน้องชายน้องชายเข้ามาใหม่หน่อย อ้าว หายหายไปแล้วช่างมันช่างมัน เดี๋ยวผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือโล่เอา เองอยู่ในนั้นก่อนนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโล่ทอง โล่เงิน แล้วก็โล่เพชรนะครับผม ซึ่งโล่โล่เงินเราจะได้ตอนเราหนึ่งแสน sub นะครับ อันนี้โล่ทองก็ได้ได้รับตอนหนึ่งล้าน sub อันนี้โล่เพชรก็ได้รับสิบล้าน sub ครับ ซึ่งผมมีทุกโล่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีแสน sub ล้าน sub สิบล้าน sub นะครับ ผมมีทุกโล่แล้วนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราจะไปรีวิววอลมาร์ทกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบเก้าอี้นี่ครับ อันนี้คือเก้าอี้ที่ผมซื้อมานะครับ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ เลยแบบซื้อ ตัวที่เนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยความจริงผมอยากได้ตัวนี้แต่มันตกแล้วสิแต่มันแพงอะครับ แล้วผมก็จะมารีวิวนี่ครับ ก็จะเป็นมันอันนี้ก็คือแบบยังไงอะอันนี้มันเป็นสไตล์ใช่ไหมเออมันแบบเป็นฟอร์อะไรเงี้ย เออ นี่ก็คือไม้นะครับ อ่า ราคาก็ลองดูแล้วครับ สองร้อยล้านนะครับ อันนี้ห้าห้าล้านนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไป ดู อันนี้เรามาดีกว่าครับ นี่เข้าไปเลยนี่ครับ อันนี้คือบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาเข้ามาดูเลย รอสักครู่หนึ่งครับ โอเค นี่น้องมาเข้ามาแล้วนะครับ เป็นไงครับ นี่ก็คือบ้านผมนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็แบบสวยดีนะครับโอเค เราจะไปดูบ้านของน้องเขามากดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะจอยบ้านน้องเขาไปเลย นี่นี่คือบ้านของน้องเขานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมบ้านน้องเขาก็แบบเกิดมาแล้วก็จะนั่งได้สบายๆเลยครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะผมก็จะเป็นที่ซื้อไอ้เจ้านี่นะครับผมเป็นที่ซื้อเนี่ยตอนนี้ผมซื้อถึงอันสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี สิบหก เอ็ม เข้ามานี่อ้าว โอเคครับคุณดูงั้นเดี๋ยวผมก็จะซื้อ สามสิบสอง เอ็ม ให้ดูนะครับ อ้าวมันมีตอนไหนอ่ะ นั่นดิมันมีตอนไหน อัปเดตเหรอโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม อ่าคลิปจะลงวันไหนผมก็ต้องดูอีกทีนะครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ย เฮ้ย จ้า โอเคจบแล้ว